ช่องช้างอ่ะ แล้วมันสูงไงใช่ไหมยิ่งสูงยิ่งหนาวใช่ไหมที่เขาบอกเออใช่ น่าจะมีระบบอัตโนมัติได้แล้วแบบว่าหลีกอะไรไม่ต้องออกมา อยู่ในห้อง
รอรางคู่พี่
อืม
รอรางคู่
พี่ไม่รอแล้วพี่ยังเจ็ดปีพี่ไม่รอแล้วเพราะว่าเป็นไปไม่ได้แล้ว ไม่ทันแล้วรุ่นพี่อะ
ไอ้รุ่นพวกมันมีได้ไหมเนาะ
จะพูดจะเพ้ออะไรก็ไม่ทันแล้ว บอกปีเขาปั้นไปกันแล้วปีเขาปีไม่ทันแล้วแต่มันยังไม่ได้เริ่มที่ ว่า ได้บ้านเรามันไม่ได้นี่ไงได้ดับที่อะนะอย่ามา เออถ้าควายชุมพรโนเหลืองไอ้ตั้งดิน้องเอ้ยออกมาไหมไม่รู้ดับดิ ไปดูดิไฟแดงดับยัง ไฟดับยังตัวเล็กมองไม่เห็นเนี่ย ไฟดับยัง ไฟตรงนี้ดับยังไฟประแจดับยัง ไปดูให้ทีอ๋อถ่ายอยู่ ไฟแดงอะดับยัง ดับยังไงจ๊ะ มันจะเลย ได้เลยวะ เอานี่กดตายมานี่